Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Want to know you tell us how are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's sing it all together. How are you doing tonight?
วันนี้นะครับผมมีร้านที่อยากจะมาแนะนำนะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่โซนใกล้ๆราชบุรีนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เป็นสายกลุ่มสายฝุ่นนะครับ ที่วิ่งขึ้นเขากระโจมห้วยคอกหมูเนี่ยเมื่อท่องเที่ยวจากโซนสวนผึ้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีร้านล้างรถครับร้านนี้ครับ จีนแอนเจนคาร์แคร์นะครับเปิดแต่เก้าโมงถึงสามทุ่มนะครับร้านนี้พิเศษตรงที่ราคาในการล้างไม่แพงครับมอเตอร์ไซค์ล้างอยู่ที่คันละห้าสิบบาทนะครับถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีขึ้นไปก็เป็นแปดสิบบาทนะครับโดยหลักๆเนี่ยถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เล็กเนี่ยคือคันละห้าสิบบาทเลยนะครับทางนะครับที่ตั้งก็คืออยู่บริเวณแยก เจ ดี หักราชบุรีนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคอมเมนต์ที่หนึ่งนะครับก็มาง่ายครับผมเปิดตั้งแต่เช้าแล้วก็ปิดมืดนะครับที่นี่ล้างสะอาดยังไงเดี๋ยวลองดูบรรยากาศในการล้างนะครับโดยวันนี้เนี่ยผมพาเจ้าเวฟประวานนะครับหลังจากจบทริปเขากระโจมนะฮะเละทั้งคันนะครับก็มาล้างที่นี่เลอะขนาดไหนก็ rate ราคาเดียวกันครับคือห้าสิบบาทครับผมโอเคเราดูบรรยากาศนะครับผมอันนี้ครับเป็นช่วงที่เขากำลังทำความสะอาดน้องปาวานให้ผมนะโอ้โห เลอะชัดนะครับนี่อันนี้คือมันเลอะมากจริงๆครับอันนี้เถ้าแก่มาล้างให้เองเลยนะโอ้โหดูดูดูแล้วเขาบริการดีนะไม่ใช่ว่าผมมาถ่ายคลิปแล้วเขาทำดีนะคือเขาทำดีมาตั้งแต่แรกแล้วผมถึงขับมาเพราะว่าร้านนี้อยู่ไกลจากตัวบ้านผมในไกลมากเลยนะโอ้โหโดยการล้างทั่วไปครับก็ยังเหมือนกับที่เราเสียตังค์แพงๆเลยนะผมก็เคยเสียตังค์ราคาเป็นร้อยกว่านะครับกับการล้างมอเตอร์ไซค์นะครับก็แพงอยู่ครับในมาตรฐานเดียวกันเปรียบนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนท้ายนะครับในความสะอาดความเงางามของรถนั้นเป็นเช่นไรนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับและนี่คือหน้าตานะครับตอนล้างเสร็จนะครับสำหรับส่วนตัวผมผมพอใจมากๆครับกับเรทราคาห้าสิบบาทนะครับในการล้างรถเล็กนะครับถ้าอย่างพวกไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีขึ้นไปอย่าง Forza สามห้าศูนย์ผมเนี่ยผมล้างอยู่ที่แปดสิบบาทเพื่อนๆล้างเองค่าแรงค่าน้ำยาค่าน้ำโอ้โหมันก็ไม่คุ้มแล้วนะครับสำหรับร้านนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะร้านจีนแอนเจนนะครับอยู่ตรงแยกอ่า เจดีหักราชบุรีนะครับใครจบทริปจากสวนผึ้งหรือเขากระโจมอะไรเนี่ยแวะมาได้นะถ้าอยากรู้นะครับอยู่ ตรงไหนนะครับ ผมทำลิงก์ของ Google Map ไว้ให้ที่คอมเมนต์ที่หนึ่งด้านล่างนะครับ ลองกดคลิกเข้าไปดูนะครับ ใครมาเที่ยวราชบุรีก็แนะนำนะครับ สายมอเตอร์ไซค์ก็ถือว่าล้างได้อยู่ในมาตรฐานที่ผมพอใจนะครับ โอเค ขอบคุณมากๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเกาะหมวกเที่ยวนะครับวันนี้พอดีพอดีพามาล้างก็เลยพามาแนะนำร้านนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ สายลุยสายฝุ่นกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับผม
Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Want to get to know you, tell us how are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's bring it all together. How are you doing tonight?